ค่ะเพื่อนทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะทุกคนไบร์ทก็กลับมากับการทำคลิปนะคะแต่งหน้า how to นะเพราะว่ามันมีคนเนี่ยเรียกร้องไบร์ทนะคะแบบว่าให้แต่งหน้าลุคนั้นลุคนี้หน่อยแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ได้วิเคราะห์มาแล้วนะคะก็เอาเป็นลุคที่แบบว่าง่ายๆ soft ๆแล้วก็เป็นราคาหลักสิบหลักร้อยที่มีวางขายในเซเว่นกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตเครื่องสำอางด้วยนะคะในเซเว่นที่มีตัวไหนเนี่ยน่าโดนน่าตำน่าสอยกันบ้างเออเพราะว่าห่างหายจากการทำคลิปแต่งหน้าไปนานมากทุกคนอะวันนี้คันไม้คันมือยุบยิบแล้วหนึ่งอะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้เนี่ยไปลงสกินแคร์แล้วนะคะก็จะเห็นว่าหน้ามีความหนึบๆอยู่เนาะไอคง eye cream ต่างๆแต่ว่าเนื้อครีมเนี่ยแห้งแล้วนะคะขั้นตอนแรกของการแต่งหน้าของไบร์ทนะคะก็คือลงกันแดดนะคะกันแดดที่ไบร์ทเลือกมาก็เป็นของนีเวียตัวนี้เนาะทุกคนอันนี้มีความขายในเซเว่นนะคือ เอส พี เอฟ นางเยอะดีนะคะห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกก็คือปังมาก แล้วเดี๋ยวไบร์ทก็จะลงนะคะกันแดดนะคะสองข้อนิ้วนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไม่เห็นประสิทธิภาพของกันแดดนะคะเนี่ยคือใช้บีบจนจะหมดแล้วอะทุกคนนี่ประมาณนี้ไปเลยนะคะจุกๆเพราะว่าอันเนี้ยแบ่งไปลงคอด้วยนะไม่ใช่ว่าลงแค่หน้าอย่างเดียวตัวเนี้ยไม่เหนียวเนินอะหน้าคือซึมไวอืมวันนี้ขออนุญาตไม่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะเพราะว่าอยากพักตาบ้างอะคือทำหลายคลิปมากแล้วอะเพราะวันนี้มันก็เป็นลุคแบบเบาๆด้วยแหละเพราะว่าไบร์ทยังไม่ได้ออกไปไหนก็คือแต่งหน้าอยู่บ้านอยากแต่งก็แต่งอะไรอย่างเงี้ยพอลงงานกันแดดเสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวไบร์ทจะมาต่อกับงานคอนซีลเลอร์นะคะทุกคนจะใช้เป็นของ Sis to Sis เนาะตัวนี้เนี่ยปังมากดีมากสี่สิบเก้าบาทใช้ไปหลายซองมากแล้วบอกเลยก็ลงไปเลยนะคะใต้ตาคล้ำๆอยู่อย่างเงี้ยคือลงไปเยอะๆเลยเราไม่ต้องกลัวแบบว่าเอ้ยน้อยๆแล้วแบบนะมันไม่ตึบเพราะส่วนตัวแล้วเนี่ยไบร์ทเป็นคนลองลงแบบ <laughs> ลองลงลงคอนซีลเลอร์ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เพราะว่าใต้ตาคล้ำมากแล้วก็มีรอยแดงอะไรเงี้ยเยอะมีแผลอะไรเงี้ยอืมเนี่ยแล้วเราก็ลงที่แบบมีรอยนี่อ่ะลงไปจ้ะแล้วก็จะใช้นิ้วก็ได้นะหรือแต่ว่าจะใช้เป็นฟองน้ำแทนนะไบร์ทอะเพราะว่ามันสะดวกมันกดง่ายดีอืมใต้ตาก็กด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 ไปเลยนะคะนี่ดูดิใต้ตามีความต่างเลยอะอ่ะซิลูซิสอันนี้ดีนะถูกและดีคือเป็นตัวหนึ่งที่แบบมีความรู้สึกว่าควรลงทุนแต่อาจจะไม่ได้ลงให้มันตึบมากให้มันแบบว่ากลบรอยคล้ำมิดนะเพราะเดี๋ยวเราต้องลงงานผิวต่อนะคะงานผิวที่เราจะเลือกใช้ในวันนี้นะคะก็คือเป็นตัวที่ใบยังไม่เคยได้ลองใช้แต่เขาออกมาสักพักแล้วนะคะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนี่โซรานะคะทุกคน cushion Ultra Matte นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเนาะมาเดี๋ยวเราจะมาลงเจ้าตัวนี้กันเลยเพราะว่าไบร์ทยังไม่เคยลองเออเป็นตัวหนึ่งที่แบบมีความแบบดังแล้วก็เขาบอกว่ามันดีนะก็เดี๋ยวจะมาใช้กัน นี่อุ้ย นางมีความเป็นน้ำน้ำว่ะ แล้วก็ออกมาเยอะด้วย พอบีบมาทีนึงแล้ว ขออนุญาตปัดปาดไปก่อนนะ เพราะว่า นางไหลอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหก แล้วก็ใช้กับฟองน้ำนะคะ เกลี่ยไปเลย วันนี้เราจะไม่ได้เอาแบบว่าให้มันตึบมาก จะพยายามเกลี่ยให้มันบางๆที่สุด เพราะว่าแบบอยากแต่งน้อยๆมากเลยวันเนี้ย เพราะแบบแบบมีความแบบ อยากพักผ่อนหน้าบ้างอะ อ่ะเดี๋ยวลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะ เห็นปะ จะสังเกตได้ว่าไบร์ทอะลงน้อยมากเลย แทบไม่ได้ลงเลยดีกว่าเอางี้ ลงบางมากอะเนี่ยเดี๋ยวหน้าผากก็จะให้เกลี่ยไปอยู่ฝั่งนู้นได้เลยอะ คนตัวนี้นะคะ เพิ่งลองใช้ครั้งแรกน้องดีมากอะคือผิวแบบฉ่ำๆหน่อยๆ แล้วเป็นความแบบ ปกปิดนะ แต่ว่าเป็นผิวที่แบบมี finish แบบฉ่ำๆ glow glow สวยอะแบบพูดไม่ถูกอะแล้วคือเนื้อบางมาก สบายหน้ามาก ดีอะอันเนี้ยใครยังไม่เคยลองหรือเคยลองแล้วอะบอกเลยว่ามันดีมาก อันนี้ผ่านชอบ เนื่องจาก blush on ในเซเว่นนะคะ ไม่ค่อยมีเป็นแบบฝุ่นเนาะก็ใช้เป็นแบบครีมไปก่อนหรือว่าเป็นแบบลิปสติกนะคะ ก็ใช้เป็นของนามิเบอร์ศูนย์ห้า อันนี้เป็นเบอร์โปรดไปมากชอบมาก นี่ ลงไปก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราต้องหาอีกทีนึงว่ามี blush on ที่แบบมีขายในเซเว่นบ้างเปล่า น่าจะมีแหละ เพราะว่าอาจจะเคยได้ทำคลิปไปบ้างแล้วอะลงมันเยอะๆเลย ลงไปก่อน เดี๋ยวก็อ่อนเองนะคะ แล้วเราก็ใช้ฟองน้ำก็ได้นะ ตัวเดียวกันเลยนั่นแหละ ให้มันแบบเกลี่ยๆไป เห็นปะ พอลงไปแล้วเนี่ย สีอะดูเหมือนแบบว่าไบร์ทลงเยอะมากนะ แต่ว่าเห็นปะ สีที่ได้คือแบบ ละเลื่อละเลื่อมันมีความแบบเออ น่ารัก วันนี้เราจะเน้นแบบผิวๆเนาะ แบบเบาๆ soft look natural look อะไรเงี้ย ดูแบบ แต่งได้ทุกวันอะ ฉบับคนขี้เกียจก็ได้นะ ถ้าพูดอย่างเงี้ย อ่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าแก้มมันอ่อนไปหน่อย งั้นเดี๋ยวขอเติมอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันดีกว่าค่ะ แก้มลงเสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นนาบีเบอร์ศูนย์ห้านะ ก็จะได้แก้มแบบนี้เลย คือ รู้สึกว่ามันไม่ได้โป๊ะเกินไปนะ มันกำลังแบบโอเค เพราะเดี๋ยวเราต้องลงแป้งต่อนะคะ แป้งที่ใบจะใช้ในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลย พรนะคะ Blurring นะคะ Powder Filler นะ ชอบมาก เขาเขาเป็นแป้ง Translucent นะคะ เนี่ย เนื้อแป้งคือละเอียดมากทุกคน แล้วเดี๋ยวต้องใช้กับแปรงนะ แล้วเดี๋ยวจะปัดให้ดูว่าเป็นยังไง เพราะว่าหลังจากที่รีวิวไปแล้วเนี่ยใช้บ่อยมาก หมดไปแล้วนะคะ กระปุกหนึ่งนะจ๊ะ ว่าก็ว่าเถอะ เอาดีๆ เนี่ย ปัดไปเลย ทั่วหน้านะคะ นี่คือปัดแบบเบามากเลยนะ เพราะว่าเราใช้แปรงนะคะ ในการแบบ เซตหน้า แล้วก็คอนิดนึง คอไม่ค่อยมันก็ไม่ต้องลงเยอะ อ่ะ เสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับงานผิวนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเป็นงานเมคอัพกันเลยดีกว่าขั้นตอนไปนะคะ ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกอยากแต่งอะไรก่อนก็แต่งนะจ๊ะ วันนี้ก็จะใช้blush on ของ Beauty Bee นะคะ คือเป็นเบอร์ Peachy Pink นะคะ อุ้ย หล่นหล่น อ่ะ นี่ สีด้านในเป็นอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็ใช้กับแปรงเล็กๆนะคะ ตุ้มน้องไปแล้วก็ปัดตรงหน้าแก้มแบบเบาๆ เพิ่มสีหน่อยเพราะว่าสีแก้มที่เราเป็นเบสของเนื้อลิปสติกอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ชัดขนาดนั้น แต่วันนี้อาจจะเน้นแก้มเยอะๆนะ ตาอาจจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ เพราะว่าอยากรู้สึกแบบอยากให้แบบดูหน้าเด็กอะ ถ้าหน้าเด็กก็ต้องคือปัดปัดแก้มเข้มๆหน่อยๆ แล้วปัดแบบหน้าแก้มเยอะๆ เนี่ย ตาในวันนี้นะคะ ไบเลือกใช้เป็นสีเดียวนะ ก็จะใช้เป็นของ Brow It นะคะ by น้องฉัตรนะคะ เป็นสี Glitter Glow นะคะ เอ้ย มันเป็นรุ่นว่า Glitter Glow Eyeliner นะคะ สี Rose Gold นะ เป็นสีที่เขาขายดีมาก และสีนี้มีวางขายในเซเว่น ลงสีนี้แค่สีเดียวเลยนะ เพราะว่าเพื่อความเร่งรีบนะคะ ต่อการใช้ชีวิต นี่ เห็นปะ สีเดียวคือจบ ดูดิ ไม่จกตานะ สีเดียวคือจบเลยเนี่ย เห็นปะไม่ถ้าเราแบบเร่งๆแบบเออเนี่ยแต่งหน้าไปมอ แต่งหน้าแบบรีบๆอะไรอย่างเงี้ย สีนี้ก็สวยนะ เป็นสีเดียวคือเอาอยู่ ตลับเดียวเอาอยู่ แท่งเดียวเอาอยู่นะจ๊ะ ใครแบบหัดแต่งหน้าใหม่ๆอย่างเงี้ย ก็ได้นะตัวนี้ ตอบโจทย์มาก รับ pigment คือนางดีมาก คือมีความวิบวับเยอะเลยอะคิ้วเนาะ คิ้วในวันนี้จะเลือกใช้เป็นของ Brow It by น้องชัดอีกแล้วนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นฝั่งหนึ่งหัวคอนซีลเลอร์ แล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็นดินสอเขียนคิ้ว เออนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะเขียนเลยนะ คือรุ่นเนี้ยแบบมีความเส้นแบบคมมากทุกคนดูดิ นี่แค่วาดฐานนะ ฐานมีความแบบเออคมมาก นี่อ่ะเขียนน้อยๆนะ แต่แบบคิ้วเราไม่ค่อยเท่ากัน คิ้วเสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาต่อกับงานมาสคาร่านะคะ ซึ่งไบได้ดัดขนตามาแล้วเนาะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Brow It อีกแล้วนะคะ เอ๊ะ วันนี้ใช้ของ Brow It เยอะจัง เออ อันเนี้ยเป็นตัวที่ถูกและดี แล้วก็ควรน่าสอยมาก ถ้าใครยังไม่ดูคลิปรีวิวสามารถย้อนไปดูได้นะ เพราะว่าหลังจากที่ได้รีวิวไปเนี่ยชอบใช้บ่อยมาก และในคลิปนี้ก็จะใช้ให้ดูด้วยอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวปัดให้ดูนะคะ คือเป็นขนตาที่แบบสะพรึงยาวมาก บางทีการแต่งหน้าน้อยๆแล้วถ้าขนตาเราปังก็โอเคนะ ไม่ติด ไม่ติด ค่ะทุกคนกับงานปากนะคะ ใกล้ finish look แล้ว ปากในวันนี้นะคะจะใช้เป็นสองตัวนี้เลยนี่ เป็นเบอร์ศูนย์ห้าที่ทาแก้มลงไปเป็น base แล้วก็เป็นของ Baby Bright นะคะ สีเบอร์ศูนย์หนึ่งเนาะ เราจะทาให้ดู คือ มันไม่ได้ถึงขั้นว่าออกชมพูมาก แต่จะออกแบบชมพูอมส้มหน่อยๆ แต่คือมันมีความแบบ อ่ะ สิ่งนี้ดี สวย ไม่ไหว ต้องมีนะสิ่งเนี้ย อืม ปังปุริเย่ วาตานาเบะ ไอโกะ เห็นป้าสีเนี้ย เอาจริงๆอะสีเดียวอยู่แล้วนะ แต่คือด้วยความว่าอยากลงแบบ มีความฉ่ำๆหน่อย และซึ่งตัวเนี้ย ดีมากทุกคนติดทนสีสวยมาก เดี๋ยวจะทาทับให้ดูนะ เนี่ยดิ ที่สุดอะไป finish look แป๊บนึง เดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้า ไม่ finish look แล้วนะคะทุกคนก็ขอคาดผมอนุญาตคาดผมอย่างนี้นะเพราะเดี๋ยวจะต้องตัดงานต่อเนาะก็เดี๋ยวจะมาสรุปกับคร่าวๆกับ makeup look ในวันนี้นะคะทุกคนก็คือมีความแบบ เบามากอะแต่ว่าเราเน้นแค่สีแก้มกับสีปากเห็นปะแล้วตาเราแทบไม่เน้นเลยแล้วก็ลงแค่สีเดียวแล้วคิ้วเนี่ยก็คือแบบแกล้งๆวาดนะแบบไม่ได้ตั้งจงตั้งใจนะคะก็แบบว่าอยากเขียนอะไรก็เขียนอยากแต่งอะไรก็แต่งนะคะแล้ววันนี้คอนแทคเลนส์ก็ไม่ได้ใส่นะสีใสก็ไม่ได้ใส่นะคะเป็นคอนแทค ที่แบบว่าเป็นตาของเราเองนะคะไม่มีแต่อย่างใดนะจ๊ะแล้วก็ส่วนงานขนตาเนี่ยก็จะเน้นให้แบบมีความฟูๆหน่อยเนาะส่วนงานผิวเนี่ยคือผิวกำลังโอเคมากเหมือนแบบผิวกำลังแบบสบายผิวหายใจได้ผิวผ่องผุดผ่องปัวปังนะจ๊ะ คือวันนี้เนี่ยเป็นเมคอัพนะคะที่มีวางขายในเซเว่นทั้งหมดเลยนะก็ยังไงนะคะก็ฝากลุคนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคนเผื่อแบบว่าใครที่กำลังแบบเอออยากดูคลิปแต่งหน้าไบร์ทก็กลับมาทำให้ได้นะคะส่วนถ้าใครนะคะอยากให้ไบร์ททำคลิปแต่งหน้า ลุคไหนนะคะลองคอมเมนต์กันเข้ามาในใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะจ๊ะยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้าบ๊ายบาย